สวัสดีครับ พบกันเลยนะครับกับช่อง feelroi นะครับ วันนี้ผมเล่นเกมอยู่นะครับ ผมเจอ bug bug นึงที่มันใช้ได้แค่กับอีรินเท่านั้น bug นี้มีชื่อว่า bug เด็กแว้นครับ มันเป็น bug ที่เด็กแว้นอ่ะชอบใช้แน่นอน เรามาดูกันว่า bug เนี้ยมันจะใช้ยังไงนะครับ แล้วเราจะเราแล้วเราก็เอาไปดัดแปลงเอา แต่ว่าผมจะสอน bug นี้ ทุกคนเอาไปลองใช้ดูครับ แม่งโคตรสนุกลองดูครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เราอัพ skill สองมาก่อนนะก็มี skill สองนะครับ
The unforeseen is what makes an adventure worthwhile.
แล้วก็รอ รอ cooldown นะครับ ดูนะครับ เรากด skill สองให้ไวๆแล้วก็กดไอ้ปุ่มที่มันพุ่งๆไว้นะครับ
Onslaught!
ดูนะโอ้แม่งโคตรไวเลยครับ ดู ดูครับดิแม่งไปโคตรไกลครับ ดู ดู แม่ง buff เด็กแว้นดู
Don't go away.
แม่งโคตรไว ไม่เชื่อลองดูใหม่นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันไวจริงๆครับ bug เนี้ย ถ้า late game มาแม่งโคตรไวแล้วอีรินแม่งเปิด ulti ปุ๊บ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 
When you say dangerous,
แบบลงมาเปิด ulti โคตรโหด
fun?
ผมลองไปเล่นใน rank มา มันโหดมากเลยนะครับ ลองดูนะ เอาใหม่นะผมกลับบ้านก่อน
<sighs>
เดี๋ยวมาดูจังหวะที่สองนะ มันไวมาก มันต้องทำให้ไว
Forest.
ถ้าเราแบบกดไวๆมันจะติด แต่ถ้าเรากดช้าๆมันจะไม่ติดนะครับ กด skill สองก่อน แล้วก็กดไอตัวพุ่งๆไปเนี่ยครับเขาเรียกอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรไม่รู้นะ พุ่งๆไปเนี่ย กด skill สองแล้วก็กดพุ่งไวๆแล้วก็ไปเลยครับ เดี๋ยวลองดูจังหวะที่สองนะครับ มา มาลองดูนะ
The unforeseen is what makes an adventure worthwhile.
รอนะครับสี่วิครับ ดูนะครับ กด skill สองให้ไวแล้วก็กดตัวพุ่งมานะไปแล้วครับแม่งโคตรไว ดู
ป้อมเลน
ถ้าเราไม่ชนนี่เราเลยไปเลยนะ
ของเราถูกโจมตี
เลยไปโคตรไกลครับดู ดูครับ แม่งกูจะเข้าบ้านอยู่ละ ดู แม่งถึงหน้าบ้านมาเลย อ่ะ
Dance without dance is a betrayal of the forest.
แม่งโคตรไกลครับ ลองมาใช้ดูนะครับ อ่าสำหรับคนที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ฝากด้วยครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ช่อง feelroi ฝากกดด้วย ขอบคุณมากครับทุกคน อย่าลืมนะครับ ไปใช้ bug เด็กแว้นกันเยอะเจอกันครับผม see you ball
Executed.
ป้อมเลนกลางของเรา